ของการตัดล้างซ่อมเสริมเพิ่มไขมันดีค่ะงงกันไหมคะว่าคืออะไรวันนี้ค่ะเราอยากรู้กันไหมคะว่าตัดล้างซ่อมเสริมเพิ่มไขมันดีคืออะไรค่ะส่งหัวใจรัวรัวรัวเข้ามากันได้เลยค่ะวันนี้ค่ะขอเชิญพบกับนักธุรกิจ Unilever Life ระดับ Unit Business Partner ค่ะคุณวิทูลคำด้วงพี่บอสนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ผมก็ ชื่อวิทูลคำด้วงนะครับเป็นนักธุรกิจ Unilever Life ระดับ Unit Business Partner ครับผมก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับ โค้ชระดับสูงนะครับแล้วก็พี่เกตพี่เมธนะครับที่คอย ปลุกปั้นนะครับคอยสั่งคอยสอนนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจนะครับผมก็ได้เป็นเชฟนะครับได้เป็นเชฟ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็กลับมาเปิดร้าน ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ลูกค้าชอบนะครับก็จะเป็นพวกข้าวขาหมูพวกนี้ครับ ขอสไลด์นะครับพี่เมธ ครับผม นะครับผมก็จะชอบทำอาหารให้ลูกค้ากินมากๆเลยนะครับลูกค้าก็ต่างบอกว่าเอ้ยติดใจในฝีมือนะครับคนที่ชอบกินขาหมูก็จะกินอยู่ทุกวันนะครับกินทุกวันเจอกันทุกวันพอเจอหน้าก็รู้เลยว่าข้าวขาหมูนะครับดูเยิ้มๆนะครับโอ้มันเยอะๆอย่างเงี้ยครับอร่อยอร่อยนะครับ นะครับบางคนนะครับก็ชอบ อ่าในเรื่องของ พิซซ่านะครับผมเป็นพิซซ่านะครับ ถ้าคนชอบพิซซ่าก็จะกินทุกวันนะครับใส่มุสซาเรลล่านะครับเอาแบบยืดๆนะครับผมร้อนๆนะครับเขาก็จะกินประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กโตเด็กผู้ใหญ่นะครับ เด็กๆนะครับก็จะชอบนะครับเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายทอดนะครับพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าเรากินไปมากๆนะครับอ่ามันก็จะเกิดการสะสมนะครับ ครับผม บางคนนะครับชอบปิ้งย่างครับปิ้งย่างนะครับไม่ไหม้เกรียมๆกรอบๆยิ่งอร่อยนะครับผมอ่า กินมากๆก็โอ้โหสะสมไขมันนะครับพุงใหญ่พุงโตนะครับอ๋อถ้าเกิดว่าใหญ่ขนาดนี้แล้วลดยากนะครับกว่าจะลดลงมาได้นะครับ บางคนนะครับมีถึงสองชั้นด้วยกันนะครับอ่าสองชั้นนะครับเป็นห่วงยางกันเลยนะครับก็สไลด์ถัดไปครับอืมนี่นะครับบางคนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในเรื่องของการ กินอาหารแบบเร่งด่วนนะครับบางทีงานแบบมาเร่งด่วนอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับพวกเฟรนช์ฟรายพวกนี้ครับ พวกแฮมเบอร์เกอร์นะครับพวกนี้ครับมันก็ส่งผลในเรื่องของ การสะสมนะครับพอการสะสมขึ้นมานะครับมันก็จะก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตนะครับ อาการของมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยนะครับเหนื่อยง่ายใจสั่นนะครับคลื่นไส้อาเจียนตาผ้ามัวนะครับเลือดกำเดาออกบ่อยนะครับปวดหัวเฉียบพลันนะครับผมโรคพวกนี้นะครับมันก็ก่อให้เกิด ไขมันอุดตันในหลอดเลือดนะครับมันก็จะเกิดกลายเป็นสโตรกนะครับสโตรกนี่ก็คือเป็นโรคของเส้นเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบแตกตันนะครับตัวนี้นะครับถัดไปครับก็ พอกินสะสมไปมากๆนะครับ เราก็จะได้ ของแถมนะครับในเรื่องของเซลล์ผิดปกติครับผมพอเซลล์ผิดปกตินะครับมันก็แยกออกมาสะสมกันมากๆนะครับมันก็จะกลายเป็นมะเร็งนะครับเป็นโรคร้ายนะครับผมถัดไปครับ นะฮะนี่คือเบาหวานนะครับเบาหวานก็เกิดจากการกินของเรานั่นเองนะครับชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเบาๆหน่อยของหวานนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับอาการของมันนะครับก็จะกระหายน้ำมากขึ้นนะครับ มือเท้าชาอ่อนเพลียนะครับปัสสาวะบ่อยนะครับเป็นแผลแล้วหายช้ามากนะครับบางคนนี่ตัดขาเลยนะครับอมองเห็นไม่ชัดนะครับ บางคนเบาหวานขึ้นตานะครับ สิ่งพวกนี้นะครับก็ มันเกิดจากการสะสมนะครับแม้แต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การสูบบุหรี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น กลุ่มเสี่ยงของโรคมะเร็งโรคถุงลมโป่งพองพวกนี้ครับมันก็เป็นจุดเสี่ยงนะครับผม ถัดไปครับผมพอเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับความเครียดก็ตามมานะครับทำงานไม่ได้นะครับ ทำงานไม่ได้เงินไม่มีนะครับ พวกนี้ครับสะสมความเครียดนะครับนี่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะกลายเป็นโรค เอ็น ซี ดี นะครับที่ คนไทยเป็นเยอะที่สุดนะครับถึงสิบสี่ล้านคนนะครับแล้วก็ รักษาที่แบบยาวนานมากนะครับนานเป็นสิบปีเลยนะครับ โรคพวกนี้นะครับมันก็จะเกิดขึ้น กับกลุ่มคนอายุ สามสิบขึ้นไปนะครับ มันก็จะสะสมตั้งแต่ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวในการกินนะครับโรค เอ็น ซี ดี มีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีโรคอ้วนนะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับถุงลมโป่งพองนะครับโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจนะครับโรคเบาหวานนะครับอีกโรคหนึ่งนะครับก็คือโรคเครียดนะครับ นะโรคพวกนี้นะครับก็ ค่ารักษาพยาบาลนะครับค่ารักษาให้หายนะครับเยอะมากนะครับต่อปีนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นโรคมะเร็งนะครับโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อปีครับอันดับสองนะครับไตวายระยะสุดท้ายนะครับ สองแสน บาทต่อปีนะครับ อันดับสามหลอดเลือดสมองนะครับ สี่หมื่น หนึ่งพัน บาท นะครับ อันดับที่สี่นะครับโรคหัวใจนะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะครับอันดับที่ห้าโรคเบาหวานนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับอันดับที่หกนะครับ ความดันโลหิตนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครเป็นนะครับโอ้โหกินยาตลอดชีวิตนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อปีนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทครับผมโอ้มันเยอะมากนะครับก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมนะฮะถ้าเราใช้ชีวิต ประจำวันนะครับไม่ว่าจะนอนดึกนะเครียดมากกินอาหารฟาสต์ฟู้ดปิ้งย่างนะครับปาร์ตี้สังสรรค์ได้รับ ฝุ่นควันพวกนี้ครับก็เป็นสารอนุมูลอิสระทั้งนั้นนะครับก็จะมาสะสมในร่างกายนะครับเป็นสนิมร้ายต่อสุขภาพนะครับ ปัจจัยหลักๆเลยก็คือ เซลล์เสื่อมนะครับการอักเสบของร่างกายนะครับตัวนี้นะครับก็จะก่อให้เกิดโรคร้ายนะครับผม ในเมื่อเรา หลีกเลี่ยงปัญหาพวกนี้ไม่ได้นะครับ เราก็เข้าสู่กระบวนการตัดนะครับตัดปัญหาตั้งแต่ต้นนะครับตัดหวานตัดมันลดไขมันเข้าสู่ร่างกายนะครับหากเรากินอาหารเสริมนะครับพวกวิตามินดีนะครับเข้าไป ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเรายังกินอาหารแบบเดิมๆนะครับพฤติกรรมแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนนะครับเอาปัญหาเข้าสู่ร่างกายหมักหมมนะครับตับก็จะทำงานนะครับทำงานลำบากนะครับทำงานผิดปกตินะครับก็จะเจอปัญหาแบบเดิมๆนะครับ Unilever Life ก็เลย ทำ ไอ จี Berry นะครับสารสกัดจากมะขามป้อมนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใคร กินพวกของมันของสะสมพวกนี้ครับมันจะไปสะสมทุกส่วนของร่างกายนะครับแล้วก็จะไปสะสมที่พุงนะครับ ตัดไปครับผม พุงนี้นะครับมันเป็นอันตรายที่ อันตรายที่สุดนะครับไขมันรอบพุงนะครับ ก็จะก่อให้เกิดนะครับเส้นเลือดตีบนะครับแตกนะครับหัวใจวายเป็นโรคเบาหวานนิ่วในถุงน้ำดีนะครับข้อเข่าเสื่อมนะครับหยุดหายใจขณะหลับนะครับครับผมตัดไปครับผมเราก็จะมีตัวช่วยนะครับ Unilever มีทัศนคติที่ดีมากๆนะครับได้ ทำสารสกัดจากมะขามป้อมนะครับตัดหวานตัดมันนะครับต่อชีวิตนะครับก็มะขามมะขามป้อมนะครับก็จะมีสารเทนนิน ในมะขามป้อมนะครับเพื่อดูแลสุขภาพนะครับมันสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับลดไขมันร้ายเพิ่มไขมันดีลดความดันโลหิตนะครับส่งเสริมการไหลเวียนของ ของเลือดนะครับผมถัดไปครับ ครับผม อ่า นะครับไอจีเบอรี่ของเราก็สามารถควบคุมนะครับไขมันในเลือดได้นะครับก็สร้างไขมันดีขึ้นมานะครับแล้วก็กำจัดพวกไขมันร้ายจากตับนะครับ ก็เป็นไขมันพวกเฮป ไขมันร้ายนะครับผมแล้วก็เพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ขึ้นมานะครับแล้วก็ สามารถกระตุ้นการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายนะครับจุดเด่นเลยนะครับ สารสกัดจากมะขามป้อมอินเดียนะครับมันจะมีความเข้มข้นถึงยี่สิบเท่านะครับช่วยควบคุมน้ำตาลในไขมันในเลือดนะครับแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะครับ เรามาเปรียบเทียบของท้องตลาดกันนะครับของท้องตลาดนะครับก็จะเป็นพวกมะขามป้อมตากแห้งนะครับแล้วก็เอามาบดบดบดชงนะครับ พวกนี้ครับก็จะเป็นตะกอนนะครับผมไม่ละลายน้ำนะครับส่วนสารสกัดมะขามป้อมของเรานะครับเพียงแค่ชงลงในน้ำนะครับก็จะละลายได้ง่ายครับแล้วก็พร้อมดูดซึมนะครับกลิ่นหอมนะครับผมเข้มข้น มากกว่ายี่สิบเท่าเลยทีเดียวเลยเลยนะครับ พอเราทานไปมากๆนะครับเราก็จะได้ของแถมนะครับก็คือหุ่นสวยนะครับนี่ครับผลลัพธ์นะครับจากคนที่กินต่อเนื่องนะครับนี่น้ำตาลก็ลดนะครับหุ่นก็สวยนะครับเฟิร์มขึ้นดูดีนะครับชุดเก่าๆก็จะกลับมาใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ถัดไปเลยครับผมเราก็จะเข้ามาสู่กระบวนการการล้างนะครับ เราจะเอาของดีเข้าไปในร่างกายนะครับเราต้องเอาของเสียที่ตกค้างออกให้หมดก่อนนะครับก็คือการดีท็อกเพื่อให้เลือดนั้นสะอาดนะครับตับจะได้แข็งแรงนะครับเป็นการ ล้างขจัดสารพิษอนุมูลอิสระที่สะสมอยู่ในเลือดและตับนะครับ ตับของเราเนี่ยนะครับก็จะมันก็จะแข็งแรงมากๆเลยนะครับมันมีหน้าที่ถึงห้าร้อยอย่างในแต่ละวันนะครับหลักๆก็คือสร้างพลังงานและขจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับตับเราไม่เคยล้างนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่จะมาชำระล้างนะครับให้กับตับนั่นก็คือ มากิพัทนั่นเองนะครับผม มากิพัทนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับตระกูลเบอร์รี่สิบสองชนิดนะครับจากเก้าประเทศนะครับโอ้โหสรรหาแบบถ้าเกิดเราไปหาซื้อเองนี่คือคงต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะครับผม มากิเบอร์รี่นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นการวิจัยนะครับเป็นการวิจัยในคนนะครับก็ สามารถขจัดสารพิษได้ถึงสามเท่าในสามเดือนนะครับแล้วก็ลดสารพิษในเลือดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะครับในตับนะครับถึง สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนนะครับแล้วก็สามารถ ปกป้องตับนะครับ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าออแลกนะครับค่าออแลกที่ต้านอนุมูลอิสระนะครับสูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับเรียกได้เลยว่า ควบคุมมากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถ ทำงานในเซลล์ตับได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นสินค้าของอีกบริษัทนะครับเขาบอกว่าของเขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับดูราคาครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่อขวดของเรา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าของเขานะครับ ทำ สามารถดูแลได้ถึงแค่เม็ดเลือดแดงเท่านั้นนะครับแต่ของเราสามารถดูแลได้ถึง ระดับเซลล์ของตับได้เลยนะครับเคลมตับได้เลยนะครับไม่มีใครที่จะสามารถทำได้แบบนี้นะครับต่อไปครับผม ก็มีรางวัลการันตีนะครับระดับโลกถึงหกรางวัลนะครับไม่ใช่รางวัลอบตนะครับผมนี่ถึงระดับโลกนะครับเป็นรางวัลที่มีนวัตกรรมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำที่สุดในโลกนะครับถัดไปได้เลยครับ ครับผมพอเราล้างเสร็จแล้วนะครับเรามาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอกันนะครับยืดหยุ่นอายุเซลล์ถึงระดับเทโลเมียร์กันเลยนะครับและยังได้เรื่องของความอ่อนเยาว์นะครับรวมถึงเรื่องความยืดยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ Roxburgh Plus นั่นเองครับผม Roxburgh Plus นะครับก็ เป็นผลไม้ superfood ทั้งหมดหกชนิดนะครับต้านอนุมูลอิสระดูแลเทโลเมียร์เพื่อยืดอายุเพื่อให้สุขภาพดีนะครับถัดไปเลยครับ ครับผมก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ ก็ ทั้งหมดเจ็ดรางวัลระดับระดับโลกเลยนะครับ ที่เอาไปแข่งขันกับ ทั้งหุ่นยนต์พวกนี้ครับมันเป็นน้ำผลไม้ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำที่สุดในโลกนะครับช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงครับผมถัดไปครับผมอ่า นี่นะครับก็ มีผลไม้นะครับที่ อยู่ในตำนานทั้งหมดเลยนะครับที่หายได้ยากมากๆนะครับก็เป็นผลไม้แห่งทวยเทพนะครับที่ มหัศจรรย์มากๆนะครับช่วยให้ ต้านการอักเสบในเซลล์นะครับบำรุงผิวพรรณนะครับผมสายตานะครับลดความ ลด ความเสี่ยงจากโรคหัวใจนะครับลด อนุมูลอิสระในเลือดครับผม ถัดไปเลยครับ เทโลเมียร์นะครับเทโลเมียร์ก็จะมีหน้าตาเป็นตัวคูณแบบนี้นะครับมันก็จะเล็กที่สุดนะครับ มันจะอยู่ในเซลล์นะครับเซลล์ว่าเล็กแล้วนะครับเทโลเมียร์เล็กกว่าอีกนะครับคนที่จะอายุยืนได้นะครับก็ต้องมีปลายของเทโลเมียร์ยาวนะครับถ้าเกิดว่าปลายของเทโลเมียร์สั้นเมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดความแก่ความชราโรคภัยก็จะตามมานะครับผมถัดไปเลยครับ นะฮะ พอ แก่ชรานะครับโรคที่จะตามมานะครับก็จะเป็นโรคเสื่อมนะครับสมองเสื่อมนะครับอัลไซเมอร์นะครับพาร์กินสันนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดความดันโลหิต โรคเบาหวานกระดูกเสื่อมนะครับที่ร้ายที่สุดเลยก็คือโรคมะเร็งนะครับแนะนำในการรับประทานนะครับผมดูแลขั้นพื้นฐานนะครับคนที่สุขภาพ ยังดีอยู่นะครับก็เช้ายี่สิบห้ามลเย็นยี่สิบห้ามลนะครับฟื้นฟูสุขภาพนะครับ คนที่ป่วยนะครับก็เช้าห้าสิบมลเต็มแก้วเลยนะครับเย็นห้าสิบมลนะครับเราก็สามารถกินได้เยอะๆนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับยิ่งมีประโยชน์นะครับนี่แหละครับถ้าเกิดว่าเรากินอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็จะไม่เป็นเหมือนฝั่งซีกซ้ายนะครับเราไม่พอเราแก่ตัวไปนะครับเราไม่ต้องนอนติดเตียงนะครับผมเราก็สามารถท่องเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะครับ ครับผมพอเราซ่อมเสร็จเรามาเสริมนะครับ เรามาเสริมเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับต้านเครียดชะลอความเสื่อมนะครับให้กับร่างกายและเซลล์ของเรานะครับก็ เป็น Beyond มาไลเซนเชียลนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีมากๆนะครับในเรื่องของ การทำให้เซลล์ของเรานะครับแข็งแรงนะครับก็ทั้งหมดมันมีอยู่สามเม็ดนะครับ เม็ดแรกเลยนะครับ ปลุกฟื้นพลังนะครับเซลล์แข็งแรงนะครับก็มีวิตามินสิบอย่างนะครับ แล้วก็มีมิเนรัลนะครับเก้าอย่างนะครับแล้วก็ กรดอะมิโนนะครับห้าอย่างนะครับแล้วก็เม็ดถัดไปครับเป็นเม็ดสีเขียวนะครับต้านเครียดนะครับชะลอความเสื่อมนะครับก็ เป็นมี เอส โอ ดี นะครับโค โคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับแล้วก็ สาหร่ายนะครับผม ครับตัวนี้นะครับก็ช่วย ในเรื่องของชะลอความเสื่อมนะครับแล้วก็เม็ดถัดไปนะครับปกป้องคุ้มกันเซลล์นะครับก็จะเป็น จากผลิตจากชิตาเกะนะครับต้นอ่อนของชิตาเกะนะครับแล้วก็สาหร่ายคลอเรลล่านะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยปกป้องคุ้มกันเซลล์นะครับไม่ให้เสื่อมนะครับถัดไปครับผมผลลัพธ์ความพึงพอใจนะครับตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็คือ ลดความอ่อนเพลียนะครับเพิ่มความกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมองสดชื่นปลอดโปร่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้รวดเร็วถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับง่วงระหว่างการทำงานลดลงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหนื่อยอ่อนล้าลดลง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับปวดหัวเครียดลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ตัวนี้เห็นผลได้ชัดเจนนะครับผมก็ได้ลองมาแล้วนะครับต่อไปครับผมเนี่ยนะครับมาดูของที่ขายทั่วไปในตลาดนะครับก็เป็นของอีกบริษัทนะครับ ของเขานะครับทั้งหมดสามเม็ดนะครับสามเม็ดนะครับมันจะอยู่ในเม็ดสีเหลืองของเราแค่เม็ดเดียวนะครับแล้วอีกสองเม็ดนะครับถ้าเกิดว่าเขาอยาก กินดูแลแบบองค์รวมนะครับเขาต้องไปหาซื้อมาอีกสองชนิดครับผมถัดไปเลยครับ อ่าเราตัดล้างซ่อมเสริมแล้วนะครับผมอ่าเรามาเพิ่มไขมันดีกันนะครับตัดปัญหาเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ มาดูนะครับไขมันดีก็คือน้ำมันปลานะครับน้ำมันปลาของเรานะครับ ตัดไปได้เลยครับ ครับผม อ่าน้ำมันปลานะครับของเราก็ ประกอบไปด้วยน้ำมันสี่ชนิดนะครับน้ำมันปลานะครับก็ มาจากประเทศไอซ์แลนด์นะครับ จะช่วยในเรื่องของหลอดเลือด ลดอาการอักเสบของหลอดเลือดนะครับ มีโอเมก้าสามนะครับ น้ำมันปลาสองเม็ดเล็กของเราเนี่ยนะครับ ก็จะ เทียบเท่ากับการกินปลาเก๋าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็น้ำมันจมูกข้าวสาลีนะครับ ปกป้องผนังเซลล์หลอดเลือดนะครับ แล้วก็หัวใจนะครับ มีโอเมก้าหกนะครับ น้ำมันกระเทียมนะครับ ช่วยควบคุมระดับของน้ำตาลนะครับ แล้วก็ การทำงานของอินซูลินนะครับ ช่วยลดไขมัน คอเลสเตอรอลได้อย่างดีครับ แล้วก็มีวิตามินอีจากธรรมชาตินะครับ น้ำมัน จากน้ำมันถั่วเหลืองต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ปกป้องผนังเซลล์หลอดเลือดและหัวใจนะครับ โอ้ตัวนี้ดีมากๆนะครับ เล็กแต่จิ๋วนะครับ มาดูของของตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะกินน้ำมันปลาเขาก็จะได้แค่น้ำมันปลาอย่างเดียวนะครับ เขาก็ต้องไปซื้อน้ำมันกระเทียมหรือซื้อสารอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ แต่ของเรานะครับ อยู่ในเม็ดเดียวนะครับ ของเขาราคานะครับสามจุดนี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ของเราแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กินได้ทั้งเดือนนะครับ นะครับถัดไปได้เลยครับผม นะฮะ สินค้าทุกอย่างนะครับ ก็จะอยู่ใน พี ดี อาร์ นะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ ที่สามารถเข้าไปอยู่ในวารสารของแพทย์นะครับ ก็ต้องผ่านการวิจัยนะครับ ต้องดูในเรื่องของแหล่งที่ผลิตนะครับ ถัดไปได้เลยครับ ครับผมนี่คือลูกค้านะครับ ลูกค้าผมเองนะครับตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจนะครับ ก็มาเจอ เฮียวิชิตนะครับ คนนี้นะครับเขาก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ หมอบอกว่าอยู่ได้แค่หกเดือนนะครับ ก็รวมญาติกันนะครับ แล้วเขาก็ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ผมก็ได้เข้าไปแนะนำนะครับ แล้วเขากินติดต่อกินแบบจัดเต็มเลยนะครับ กินแบบ ซื้อจนกินไม่ทันครับ กองไว้นะครับ ภายในสี่เดือนครับ ค่ามะเร็งนะครับ ที่เขามีนะครับ หายเลยครับ ทุกวันนี้ก็ใช้ ชีวิตแบบปกตินะครับผม ถัดไปเลยครับ คนนี้นะครับ เป็นป้าเขียดในตลาดสดนะครับ คนนี้ก็นอนดึกนะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นตีสามตีสี่นะครับ เพื่อที่ว่าจะออกไปขายของนะครับ ผมก็ได้ตรวจ Smart Pulse นะครับ ตรวจ Smart Pulse เพราะว่าหลอดเลือดของเขาครับ เสื่อมมากครับ เสื่อม เสื่อมมากๆนะครับ แล้วก็จัดชุดใหญ่นะครับ กินแบบจัดเต็มนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ หลอดเลือดของเขากลับมาเป็นปกตินะครับ คนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปเลยครับผม ครับผมคนนี้ก็คุณหนึ่งนะครับ ก็เป็นมะเร็งนะครับ ที่ลำไส้นะครับ จากกรรมพันธุ์นะครับ ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการรักษาของแพทย์นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ไม่พบเชื้อมะเร็งนะครับ ต่อไปเลยครับ อันนี้ป้าแอดนะครับป้าแอดช่วงที่ผมทำธุรกิจใหม่ๆนะครับผมก็ได้ไปเจอป้าแอดที่หาดใหญ่นะครับวันนี้นะครับเขาเป็นมะเร็งนะครับเขาเป็นมะเร็งนะหมอก็บอกว่าอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนนะครับกินไม่ได้นะครับ ต้องเอามากิเอาล็อกเบอร์กี้นะครับค่อยๆแตะที่ลิ้นนะครับจนทุกวันนี้นะครับ หายครับผมจนได้มาถ่ายรูปกับ business coach ของผมนะครับพี่เกดนะครับข้างๆก็มะเร็งนะครับแต่ตอนนี้หายหมดแล้วครับทั้งคุณหนึ่งทั้งป้าแอดนะครับ ไปเลยครับผม อ่าอันนี้ผมเองนะครับผมอ่า ตอนใหม่ๆที่ทำธุรกิจนะครับก็ส่งมากี่พัดดูหน้าตาครับเหมือนฤาษีครับส่งมากี่พัดนะครับแต่ว่าลูกค้าก็ยังสั่งมากี่นะครับก็ยังกล้าสั่งมากี่กับผมนะครับผมก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับใช้สินค้ากินมากี่ล็อกเบอร์กี้น้ำมันปลาทุกอย่างนะครับจนเซลล์ผมเปลี่ยนนะครับทำให้สุขภาพผมดีขึ้นนะครับหน้าตาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับก็ถัดไปเลยครับ ครับผมอันนี้แม่ผมเองครับผมอันนี้ก็ภูมิใจมากๆนะครับแม่ผมอยู่ที่โคราชนะครับ ผมนะครับอยู่ที่พัทลุงนะครับผมก็ไม่มีโอกาสที่จะไปดูแลแบบใกล้ชิดนะครับผมก็ได้สั่ง ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นมากิน้ำมันปลาพวกนี้ครับไปให้แม่กินนะครับตอนนี้นะครับแม่ก็สุขภาพดีขึ้นนะครับแม่ชอบไปวัดป่านะครับแล้วก็เดินไปกับสี่กิโลนะครับทุกวันนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหไม่มีบ่นนะครับว่าปวดเมื่อยนะครับ ก็ดูแลกันนะครับถึงจะอยู่ไกลนะครับก็สามารถส่งให้ได้นะครับอันนี้แม่ยายผมเองครับแม่จันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ป่วยนะครับก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์จะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับก็ผมก็เที่ยวพาไปโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นมอที่ตรังนะครับทุกเดือนนะครับก็เสียเวลานะครับเสียเงินไปมากในการรักษานะครับจนได้มากี่พัดนะครับแนะนำให้แม่กินนะครับตอนแรกแม่ก็ไม่ยอมทานนะครับ พอบอกว่ามันเสียเวลากินอันนี้ดีกว่าครับราคาก็ถูกกว่าในการรักษานะครับพอกินนะครับทุกวันนี้ครับ ไขมันพอกตับไม่มีความดันไม่มีไม่ต้องกินยานะครับโรคอัมพฤกษ์อัมพาตก็ไม่มีนะครับก็ มันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและดีมากนะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับดูแลตัวเองนะครับดูแลคนที่เรารักนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับนำพาให้เราเจริญก้าวหน้า ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ Business Coach นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่บอสมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอ่าแบบว่าข้อมูลดีมากๆเลย คือพี่บอสพูด ยอมรับเลยค่ะว่าหิวมากเลย เพราะว่าแต่ละอย่างนี่คือเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องเสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายของเราค่ะ วันนี้เราได้ทั้งเทคนิคดีๆ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์